เพื่อนๆครับวันนี้วาไรตี้มูดี้โชว์ครับจะมาพูดคุยถึงกับเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับเพราะว่าแฟนคลับที่ชมทางช่องวาไรตี้โชว์
ในตาสวยอ่อนระทุ น้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาหากอายฮักจริงทางน้องบ่มีปัญหา ปลื้มจังเลยที่เขาเหนื่อยมันเขาสนใจสิบอกขั้นตอนวิธีก็นอนดอกว่าแต่กังน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาโยกย้ายสายเอวก็มีสักทีขอทีได้คืนละกี่สตางค์ โอ